ครับสวัสดีครับสมาชิกสวนทุเรียนมือใหม่ เช้านี้ก็มาติดตามต้นที่น้ำท่วมประมาณ ครึ่งต้นนะครับ ครึ่งต้นส่วนปูนขาวที่ทาไว้เมื่อวานนี้ก็ ลบไปแล้วหายไปแล้วนะครับที่กันเชื้อรา แต่ก็บริเวณนี้เป็นแอ่งอยู่น้ำก็เพิ่งลดเห็นดินนะครับ ดินนี้ทำด้วยดิน มีดินปกติดินธรรมดานะครับดินล้วนซุยแล้วก็ดินปุ๋ยหมักซ้ำไปอีก ใส่ปุ๋ยไปด้วย แล้วก็มี น้ำหมักชีวภาพนะครับ ใส่ลงไปแล้วก็ไหลไปกับน้ำเรียบร้อยครับนี่บริเวณน้ำ ยังเจิ่งนองอยู่ สภาพน้ำก็ยังมีอยู่นะครับส่วนต้นใบก็ค่อนข้างโทรมเห็นได้ชัดนะครับ ไม่แน่ใจว่าจะใบเหลืองหรือเปล่านะครับ <coughs> เพราะว่าน้ำยังขังอยู่ยังทำอะไรไม่ได้ครับตอนนี้ ทางใบก็ได้ฉีดธาตุสังกะสีไปแล้วนะครับธาตุสังกะสีนั้นทำให้พืชช่วยในการเจริญ ช่วยให้ปรับสภาพหรือมีภูมิต้านทานต่อสภาพดินฟ้าอากาศนั่นเองและอีกอย่างหนึ่งก็คือ เพื่อช่วยเขา ขยาย ทางใบก็คือ ขยายช่อง อากาศหายใจของเขานะครับนั่นคือในส่วนของธาตุสังกะสี เข้ามาเห็นต้นข้างบนนี้นะครับตัวนี้น้ำไม่ท่วมนะครับก็ได้ทำคลิปไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับก็เจริญเติบโตได้ดีใบ เขียว ดีนะครับใบกลางแล้วก็กิ่งก้านก็ออกมาได้ดีก็เหลือ2ต้นนะครับนี้อายุ1ปี ข้างล่างนั้นนะครับข้างล่างต้นนี้2ปีนะครับ ก็น้ำท่วมทุกปีนะครับนี่ปีที่3นะครับปีที่3ก็ท่วม รวมแล้วท่วม3ครั้ง ครั้งละ2วันบ้าง3วันบ้าง วันนี้ก็ท่วมอยู่ประมาณ1วัน1คืนนะครับประมาณนั้น แล้วก็ต้นใกล้ๆก็ประมาณนี้นะครับก็ถือว่ากิ่งก้าน อุดมสมบูรณ์ได้ดีนะครับที่เราใส่ปุ๋ยลงไปนะครับฝนลินด้วยนะครับ ก็ มีทั้งปุ๋ยสูตร 2577 บวกสูตรเสมอไปนะครับได้ทำคลิปไปแล้ว สำหรับต้นที่น้ำไม่ท่วมนะครับก็ สภาพสดใสสดชื่นนะครับใบกิ่งก้านแตกแผ่กระจายใบเขียวใบมันนะครับ ก็มาดูที่ยอดนะครับก็ระวังแต่ยอดนะครับว่าเพี้ยไฟมันจะมากับน้ำหรือไม่นะครับนั่นคือ อัปเดตในเรื่องของทุเรียนน้ำท่วมนะครับส่วน มันมีผลกระทบแบบไหนอย่างไรนะครับไปดูคลิปเมื่อเช้าที่ผมลงไปแล้วนะครับในเรื่องของทุเรียนนอกน้ำ และ ช่วงนี้นะครับ สิ่งที่เราจะต้องทำนะครับสิ่งที่เราจะต้องทำสำหรับทุเรียนนะครับ หลังจากที่น้ำท่วมนะครับ 1ราดสารไตรโคโรมานะครับในการ ฆ่าเชื้อรานะครับตั้งแต่ภายในดินนะครับในดินหรือโคลนนั่นเองนะครับ เพราะว่าดินเขามีความชื้นนะครับพอมีความชื้น เชื้อรามันก็จะเกิดนะครับเพราะฉะนั้นสารไตรโคโรมาครับผสมน้ำนะครับแล้วก็ราดนะครับ ทั้งลำต้นด้วยนะครับประมาณนั้น <coughs> ส่วนใบนี้ก็ยังไม่ต้องก็ได้หรือจะฉีดก็ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ ส่วนของผมนี้นะครับผมฉีดไปก่อนหน้า น้ำจะท่วม หนึ่งครั้งไปแล้วนะครับแต่ถ้าท่านใดที่ต้องการที่จะฉีดใบด้วยลำต้นด้วยแล้วก็ ราดที่โคนด้วยก็ไม่เป็นไรยิ่งดีครับ <coughs> 2หลังที่ทุเรียนน็อกน้ำอย่างนี้นะครับสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือฉีดธาตุสังกะสีผสมแมกนีเซียมครับ เพราะว่าใบเขาไม่สามารถที่จะสังเคราะห์แสงได้1แสงแดดไม่มี2รากของเขาไม่ได้รับอากาศนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่จะสังเคราะห์แสงแทบจะไม่มีนะครับ แล้วสุดท้ายใบเขาก็จะเหลืองนะครับในเมื่อเขาดึงอากาศเข้าไปในรากไม่ได้นะครับเขาก็จะเหลือง พอเหลือง ยังไม่พอเหลืองเพราะว่ารากเขาขาดอากาศครับ อีกอย่างหนึ่งแสงแดดไม่มีนะครับพอแสงแดดไม่มีเขาไม่สามารถที่จะสังเคราะห์แสงได้แล้วก็จึงคายน้ำไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เข้าไปช่วยก็คือธาตุสังกะสีบวกกับแมกนีเซียมนะครับเป็นธาตุเดี่ยวก็ได้ครับเป็นธาตุเดี่ยว สามารถที่ รวมกันได้นะครับธาตุเดี่ยวสองธาตุถ้าเป็นธาตุรวมนะครับส่วนเปอร์เซ็นต์มันจะน้อยนะครับ มันมีหลักอย่างนี้นะครับว่า ทุเรียนใบแบบไหนจึงฉีดธาตุรวมใบแบบไหนฉีดธาตุเดี่ยว ธาตุรวมเป็นการป้องกันนะครับธาตุรวมเป็นการป้องกันนะครับ ธาตุรวมหรือนิกสเปรย์น่ะมันใช้สำหรับใน การที่ป้องกันเพื่อไม่ให้พืชขาดธาตุแต่ในลักษณะที่พืชแสดงอาการขาดแล้วเนี่ยให้ใช้ธาตุเดี่ยวนะครับให้ใช้ธาตุเดี่ยว ประมาณอย่างน้อยไม่ต่ำกว่า 21% นะครับทุกธาตุไม่ต่ำกว่า 21% ถ้าเป็นแมกนีเซียมกับสังกะสีนี้ประมาณ 38% นะครับประมาณนั้นทั้งสองธาตุนะครับนั่นคือสิ่งที่เราจะช่วยเขา 3 ข้อที่3ครับสิ่งที่ต้องทำหลังจากทุเรียนน็อกน้ำนะครับ ราดฮิวมิกฟูวิกนะครับราดฮิวมิกฟูวิกลงไปที่โคนนะครับเนี่ย วันนี้ก็ต้องราดนะครับเพื่อที่จะไปอะไรครับ เพื่อที่จะไป เปิดช่องอากาศครับเปิดช่องอากาศให้อากาศเข้าในเม็ดดินในอนุภาคของดินได้นะครับเพราะว่า ฝนตกบ่อยๆนะครับ ช่องอากาศในดินมันจะถูกบีบนะครับดินมันจะรัดตัวผึกเป็นแน่นมันแน่นอากาศมัน เข้าไม่ได้พอเข้าไม่ได้นะครับอากาศก็ถ่ายเทไม่ได้ 25% ที่อากาศจะต้องเข้าในดิน เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะรดน้ำบ่อยๆก็ดี หรือฝนตกก็ดีหรือน้ำท่วมก็ดีนะครับรูของอากาศที่อยู่ในดินนะครับที่มันมี เขาเรียกว่ามีความฟูมีความ พรุนอยู่ในดินมันลดน้อยลง มันถูกอุดตันด้วยน้ำนะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องใช้ ฮิวมิกฟูวิกเข้าไปขยายนะครับขยายช่องลมช่องอากาศนะครับอันนี้ก็ช่วยในทำให้ดินร่วนซุยดินฟูฟูน้ำฟูอากาศประมาณนั้นนะครับนั่นคือสิ่งที่เราจะต้องทำ และ ครับจากนี้ไปนะครับ สิ่งที่ควรทำก็คือเราจะต้องมอง3 เดือนนะครับมอง3 เดือนไปข้างหน้า มอง3 เดือนไปข้างหน้า เพื่อจะต่อสู้กับภัยหนาวนะครับ สิ่งที่เราจะต้องเตรียมสิ่งที่เราจะต้องทำ ระยะ3 เดือน4 เดือนเนี่ยจะต้องทำอะไร สวนทุเรียนมือใหม่มีข้อเสนอแนะหรือมีข้อแนะนำอย่างนี้นะครับว่า เราจำเป็นจะต้อง ปลูกพืชนะครับเพื่อกันหนาวนะครับเพื่อไว้ป้องกันลมหนาว เพื่อคลุมหน้าดินไว้สำหรับ เพื่อป้องกันรากพืชไม่ให้มันหนาวเกินไปถ้าหนาวเกินไปพืชมันจะน็อกนะครับมันจะเฉามันจะเหี่ยว นะครับเพราะฉะนั้นผมมีข้อแนะนำข้อ เสนอแนะที่ผมใช้อยู่ประจำในสวนนะครับ 1. ควรปลูกมันสำปะหลังครับนี่ครับมันสำปะหลัง ผมเตรียมมาแล้วครับมันสำปะหลังจะตัวนี้ไม่ใช่มันสำปะหลังธรรมดาครับมัน5 นาทีครับ มัน5 นาทีกิ่งมันจะสีม่วงๆครับนี่ ดูใบก้านมันครับมันจะออกสีม่วงครับ มันตัวนี้นะครับบังเอิญผมไปซื้อขี้หมูขี้วัวไปเจอก็เลยขอเข้ามานะครับหายากมากครับผมใช้เวลาหาประมาณ2 ปีครับ กว่าจะได้มีแต่อยู่ใน Shopee Lazada ขายนะครับผมไม่แน่ใจว่าเป็นของแท้หรือเปล่าแต่พอดีไปเจอก็เลย ได้สายพันธุ์มามันโตเร็วมากครับในเมื่อเราปลูกข้างๆโคกของทุเรียนนะครับเพราะว่าได้รับน้ำด้วย รับธาตุอาหารด้วยนะครับได้ดินปุ๋ยหมักด้วย ได้ฮอร์โมนที่เราฉีดทุเรียนมันก็ฟุ้งกระจายไปหา มันตัวนี้นะครับเนี่ย มันสำปะหลังนี้นะครับควรปลูกตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปให้อยู่ให้ห่างระยะ 2-3 เมตรนะครับรากเขาไม่เยอะนะครับส่วนมากเขาจะเป็นหัวนะครับ ตัวนี้นะครับมีอายุนะครับอายุ 3 เดือนมันก็สูงเท่ากับ ทุเรียน 1 ปีแล้วนะครับ อายุของเขาจะอยู่ ระยะประมาณ5 เดือนนะครับ5 เดือน 3 เดือนเนี่ยมันก็จะสูงสามารถบังลมได้นะครับ แล้ว 5 เดือนเนี่ยก็สามารถที่จะเอาหัวเนี่ยไปรับประทานได้นะครับที่เขาทำขนมต่างๆนะครับที่เป็นมันเชื่อมมันอะไรเนี่ยก็จะเป็นมัน5 นาทีนะครับ มันจะมีประโยชน์มากนะครับ5 นาทีโบราณเขาเรียกนะครับแต่ผมไม่แน่ใจว่า มันจริงๆมันชื่ออะไรนะครับแต่ว่าชาวบ้านเขาเรียกว่ามัน5 นาทีเพราะว่าถ้าเป็นขี้เถ้าร้อนๆเนี่ย เอาหัวมันเข้าไปในขี้เถ้านะครับใช้เวลาแค่5 นาทีหรือจะเอาไปต้มก็ได้ครับไม่เกิน5 นาทีมันสุกประมาณนั้นชาวบ้านเขาก็เลยเรียกว่ามัน5 นาทีครับประมาณนั้นนั่นคือสิ่งที่ควรแนะนำที่จะต้องปลูกนะครับระยะเวลามัน3 เดือนถึง5 เดือนมันก็สามารถบังลมหนาวเราได้นะครับนี่กิ่งมันจะเป็นประมาณนี้ผมตัดมานะ มันเป็นต้นเดียวนะครับ ผมเอาใบมันไปทำปุ๋ยหมัก นะครับแล้วกองปุ๋ยหมักผมน้ำก็ท่วมเรียบร้อย นะครับประมาณนี้ก็ตัดประมาณนี้แหละครับเป็นนอนอย่างนี้เลยครับเวลาปลูกหรือจะเสียบเอียงก็ได้ครับ45 องศา แต่จะนอนก็ได้ครับยังไงก็ได้เพราะมันยังไงก็เกิดครับมันเป็นตาเนี่ยมันเป็นใบเล็กๆอยู่แล้วครับเนี่ย นะครับถ้าไม่มีมัน5 นาทีใช้มันสำปะหลังก็ได้ครับเป็นประเภทเดียวกันนะครับแต่เพียงแต่ว่าเวลาเอาไปทานเอาหัวมันไปทานไปเผามันก็อาจจะไม่ดีมันอาจจะไม่อร่อยเท่ากับมัน5 นาที นะครับ มัน5 นาทีนี้หายากนะครับ ที่สวนผมมีเยอะเลยนะครับ เนี่ยประมาณนี้นะครับควรปลูกนะครับระยะห่าง ออกจากโคนทุเรียน2 เมตรถึง3 เมตรนะครับ พืชชนิดที่2ที่ควรแนะนำครับอ้อยครับ อ้อยดำ เขาเรียกชื่ออ้อยว่าอ้อยหยวนเจียง นะครับเนี่ยสีดำหวานมันกินได้ครับกรอบด้วยถามว่าอ้อยอื่นได้ไหมได้แต่ว่ามันใช้ประโยชน์ไม่ได้มากเช่นอ้อยหีบอ้อยที่เขาทำน้ำตาลไอ้นั้นมันแข็งครับเวลากินก็ไม่กินไม่ได้มันแข็ง แล้วเอาไปทำปุ๋ยหมักนะครับเอาไปทำปุ๋ยหมักความหวานมันก็น้อยนะครับเพราะว่าลำมันเล็กแต่ตัวนี้มันหวานด้วยนะครับเนี่ย มันหวานด้วยแล้วก็กินสดๆอย่างนี้ก็ได้ เอาไปหีบเป็นอ้อยน้ำอ้อยก็ได้นะครับเพราะน้ำมันเยอะนะครับจะกินสดๆก็ได้นะครับและที่สำคัญหลังจากที่เราปลูกแล้วนะครับอายุมันอยู่ประมาณเท่ากันกับมันสำปะหลังนะครับ3 เดือนถึง5 เดือนนะครับ เอาปลูกนะครับปลูกรากมันไม่ไกลครับรากมันจะอยู่กับลำต้นของเขานี่เองนะครับมันไม่รบกวนทุเรียน ปลูกระยะห่าง2เมตรถึง3เมตรนะครับ มันอายุความสูงเท่ากับมันสำปะหลังครับ3เดือนถึง5เดือนมันก็สามารถเป็น ไม้บังลมได้นะครับ ลมหนาวนะครับ ลมหนาวจะทำให้ทุเรียนใบเฉาใบเหี่ยวนะครับ เพราะฉะนั้นเราจำเป็นต้องปลูกนะครับเป็นอ้อยธรรมดาอ้อยดำก็ได้นะครับขอให้เป็นวงตระกูลของอ้อยเพียงแต่ว่า อ้อยเหล่านั้นเวลาเอาไปทำปุ๋ยหมักเนี่ยมันย่อยสลายไม่ดีถ้าอ้อยหีบอ้อยน้ำตาลมันก็แข็งเกินไปถ้าอ้อยดำอ้อยสมุนไพรมันก็ลำเล็กเกินไปความหวานมันไม่มีนะครับแต่ใช้บังลมได้ส่วนอ้อยตัวนี้มันได้ทุกอย่างนะครับจะกินสดก็ได้ จะหีบเอาน้ำอ้อยก็ได้หรือจะเอาไปทำปุ๋ยหมักยิ่งดีนะครับเนี่ยมันเนื้อมันเยอะนะครับประมาณนั้นเขาเรียกว่าอ้อยหยวนเจียงนะครับ ข้อที่3ครับตระกูลถั่ว ตระกูลถั่วตัวนี้นะครับ ตระกูลถั่วตัวนี้ให้เอาไปปลูกไว้ใกล้ๆโคนนะครับห่างสัก ศอกเดียวก็ได้นะครับศอกเดียวหรือศอกเดียวก็น่าจะได้นะครับไม่มีปัญหาศอกเดียวหรืออาจจะยืดออกมาสัก1 เมตรก็ได้ครับแต่มันเป็นเครือนะครับเป็นถั่วลิสงนะครับ ถั่วลิสงนี้อายุของมันอยู่ที่3เดือนครับ3เดือนนี้ผมซื้อมาปลูกนะ ซื้อที่ร้านการเกษตรนะครับเป็นถั่วลิสงที่เขาคลุกยาเรียบร้อยแล้วนะครับกิโลละ40 บาท ผมก็ซื้อโลเดียวครับเอามาปลูกนะครับแล้วมันก็จะเป็นเครือโดนน้ำนะครับโดนน้ำสปริงเกอร์แล้วก็โดน ดินปุ๋ยหมักนะครับโดน25-77 โดนสูตร15-15 นี่แป๊บเดียวงามครับเนี่ยมันก็จะเลื้อยเข้าไปในโคนคุมรากทุเรียนไม่ให้ทุเรียนมันเฉามันเหี่ยวในช่วงฤดูหนาวนะครับจำเป็นอย่างยิ่งจะต้องเตรียมมองไปข้างหน้านะครับว่า3 เดือนเราจะต้องมีการป้องกันแล้วก็ช่วยทุเรียนแบบไหนอย่างไรพืชตัวนี้มันจะสร้างไนโตรเจนด้วยครับ มันจะดูดไนโตรเจนเข้ามาในตัวเขานะครับแล้วก็ปล่อยธาตุไนโตรเจนออกเพื่อให้พืชนั้นมีความเขียวความงามนั่นครับนั่นคือ3อย่าง หลักๆนะครับ แล้วถ้าไม่มีอย่างอื่นล่ะก็มีครับตระกูลถั่วก็เป็นถั่วเหลืองถั่วเขียวก็ได้นะครับถ้าไม่มีถั่วลิสงแต่ถั่วลิสงเนี่ยมันจะมากกว่าอย่างอื่นนะครับแล้วเราก็สามารถเอามารับประทานได้เช่นกันนะครับหัวของเขานะครับใช้คลุมหน้าดินครับส่วนข้อที่4ครับเป็นข้าวโพดครับ ข้าวโพดนั้นทุกประเภทอายุประมาณ3เดือนทั้งสิ้นนะครับข้าวโพดบังเอิญผมไม่มีตัวอย่างนะครับแต่ทุกท่านน่าจะรู้ดีอยู่แล้วว่าเป็นข้าวโพดข้าวเหนียวก็ดีข้าวโพด หวานก็ดีเขาเรียกว่าพันธุ์สวิตพันธุ์ super sweet อะไรประมาณนั้นนะครับหรือจะเป็นข้าวโพดที่เลี้ยงสัตว์ทั่วๆไปก็ได้ครับเอามาปลูกระยะห่างประมาณสัก2เมตรนะครับหรือรอบๆบริเวณโคกทุเรียนนะครับเพื่อกันลมด้วยนะครับกันลม ในช่วงฤดูหนาวอายุข้าวโพดก็จะอยู่ประมาณ3เดือน นะครับ ที่5ครับอย่างที่5เอ๊ะถามว่าเดี๋ยวข้อที่4ข้าวโพดทำไมจึงแนะนำให้ปลูกข้าวโพดเพราะข้าวโพดรากมันไปไม่ไกลครับมันไม่เข้าไปในรบกวนรากทุเรียนและเวลาหลังที่หมดฤดูหนาวเราก็สามารถเอามาทำปุ๋ยหมักได้นะครับ สับให้เป็นชิ้นเล็กๆนะครับแล้วก็หมักพร้อมกับดินปุ๋ยหมักกับขี้วัวขี้มูลไก่อะไรได้นะครับข้อที่5ครับฟักทองคุมหน้าดินครับใช้คุมหน้าดินเป็นพืชที่โตเร็วนะครับอายุประมาณ3เดือนนะครับ 3-4 เดือนนะครับฝั่งนี้นะครับเนี่ยประมาณนี้นี่ครับคุมหน้าดินได้ดีมากนะครับนี่ยายเขาปลูกเป็นฟักทองนะครับเนี่ยคุมหน้าดินได้ดีมากอายุประมาณ3เดือน 3-4 เดือนนะครับ2เดือน3เดือนมันก็สามารถคุมหน้าดินเราได้แล้วนะครับในเข้าสู่ฤดูหนาวเพื่อไม่ให้รากทุเรียนโดนความเย็นจัดนะครับ ถ้าอย่างนั้นทุเรียนมันจะชะงักในการเจริญเติบโตชะงักในการถอดยอดนะครับเพราะว่ารากเขาเย็นจัดเกินไป ทั้งหลายทั้งมวลนะครับจากข้อ1ถึงข้อ5ไม่ว่าจะเป็นมันสำปะหลังหรือมัน5นาทีไม่ว่าจะเป็นอ้อยหวานอ้อยหยวนเจียง ไม่ว่าจะเป็นพืชตระกูลถั่วโดยเฉพาะถั่วลิสงไม่ว่าจะเป็นข้าวโพดนะครับจะข้าวโพดอะไรก็ได้นะครับ และ5ฟักทองทั้งหลายทั้งมวลนะครับ <coughs> ขอไปทั้งหลายทั้งมวลนะครับ พอหมดฤดูหนาวเราสามารถทำเอานำสิ่งเหล่านี้นะครับมาทำเป็นปุ๋ยหมักได้นะครับสับให้ละเอียดแล้วก็มากองกันรวมๆกันแล้วก็ใช้ขี้วัวหรือขี้ไก่แกบก็ได้ครับเททับกันแล้วก็ทำเป็นดินปุ๋ยหมักจะเป็นดินปุ๋ยหมักชั้นเยี่ยมนะครับเวลามีนาเมษาก็สามารถเอามาใส่โคนทุเรียนได้อย่างดีเลิศนะครับเพราะฉะนั้น มันเป็นผลประโยชน์ที่ได้ต่อเนื่องนะครับเราไม่ได้ทิ้งนะครับ เป็นคุณค่าทางอาหารได้ชั้นยอดเลยโดยเฉพาะฟักทองนะครับฟักทองเราก็เอาลูกมันนะครับเอาผลมันเอามาสับเป็น น้ำหมักชีวภาพได้นะครับ ก็อย่างที่ผมได้ทำคลิปไปแล้วนะครับว่า น้ำหมักผลไม้มีอยู่4ประเภทด้วยกันไม่ว่าจะเป็นฟักทองมะละกอสับปะรด แล้วก็ กล้วยนะครับ 3-4 อย่างนี้นะครับมาทำเป็นน้ำหมัก พืชที่ผมเอามาปลูกนี้นะครับ ผมก็ราดน้ำหมักไปอาทิตย์ที่แล้วนะครับใบก็เขียวอย่างที่เห็นนะครับใบเขียวใบนิ่มนะครับใบเขียวใบนิ่มใบหนานะครับเนี่ยเป็นสิ่งที่เราทำณวันนี้เราก็จะได้ผลอีกประมาณ3เดือนข้างหน้านะครับทุเรียนก็จะมีทั้งปุ๋ยหมักอย่างดีแล้วก็มีทั้งน้ำหมักชีวภาพเอาไว้ใช้ในโอกาสต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ เช้าสายๆของหลังอาการน้ำท่วมทุเรียนน็อกน้ำก็แชร์ประสบการณ์แล้วก็มอง3เดือนไปข้างหน้าเพื่อเตรียม รอรับลมหนาวนะครับที่กำลังจะมาถึงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ของสวนทุเรียนมือใหม่วงเล็บบ้านทุเรียนไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ